กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องเดิมเนาะ The Fusion Channel กันนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดตัวช่วยในการพิมพ์คำสั่งกันนะครับ 2 ตัวเลย โอเคไหมก็จะมี 1 เลยนะครับ ก็จะมีเปิดพิกัดเนาะเปิดพิกัดตรงนี้ แล้วอย่างที่2เนาะก็จะเป็นนี่ เปิดตัวช่วยในการคัดลอกคำสั่งเนาะ อันนี้เป็นคลิปจอดเนาะผมก็จะมาลงให้โอเค อ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็ให้เปิด setting มานะครับกดอันนี้เนาะแล้วกดอันนี้ได้ กดไปเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยให้กดมาที่ตัวเกมนะครับนี่เนาะแล้วเลื่อนลงมานะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นว่า show coordinate อันนี้เนาะสีเขียวๆอันนี้นะครับ show coordinate เนาะให้ทุกคนเปิดไปเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดนะใครปิดอยู่ก็ให้เปิดนะครับ อันนี้คือ เป็นเปิดพิกัดเฉยๆเวลาหลงทางเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ เวลาหลงเพื่อนอยู่กับเนี้ยแล้วก็เปิดพิกัดเอาไว้เนาะส่วนถัดมานะครับก็จะให้ไปที่ Creator เนาะกดไปหนึ่งรอบแล้วเปิดตัวนี้เนาะ Copy Coordinate UI ให้กดเปิดไว้นะครับเนี้ยเปิดแบบนี้ไปเลย แค่นี้ครับก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเจ้าเนาะก็เป็นแบบ เปิดสั้นๆโอเคไหมบ๊ายบาย บาย